เข้ามากันเยอะมากว่าอยากซื้อแบบบ้าน เจ้านี้ขายทั้งแบบปลูกให้ด้วยไม่แพงเลย
ถ้าคุณมีที่ดินแล้วอยากสร้างบ้านไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือลำพูน แล้วอยากได้บ้านสไตล์มินิมอลแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้หรือว่าแบบนี้ Mirana Home เขามีแบบบ้านให้เลือกถึง 4 แบบด้วยกัน ราคาเริ่มต้นก็แค่เพียง 1,690,000 บาท
เรื่องการก่อสร้างออกแบบภายในก็จะใช้วัสดุแบบเดียวกันกับโครงการเลย เน้นวัสดุเกรดพรีเมียมในเครือ SCG สุขภัณฑ์ก็ใช้ของ American Standard และที่ดีมาก ๆ เลยก็คือลูกค้าสามารถปรับฟังก์ชันได้จากแบบของโครงการด้วยนะ หรือถ้าใครไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ เขาก็มี one stop service ดูตั้งแต่เรื่องหาที่ดินก่อสร้างดูสินเชื่อ ปรับแบบแถมยังมีบริการหลังการขายด้วย อันนี้สำคัญมากสำหรับบ้านชั้นเดียวมี 3 แบบให้เลือก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.69 ล้าน ส่วนบ้าน 2 ชั้นก็เริ่มต้นที่ 1.99 ค่ะ
ราคานี้เขาจะแถมประตู digital door lock ประตูรั้วรีโมท และก็บริการหลังการขายอีก 1 ปี ถ้าหากทำสัญญาภายในสิงหาคม